สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องจะมาทำอะไรเอ่ย
น้องพลมีอะไรนะ
มีใบการ์ดทั้ง6 7ตัว
อ๋อมี6-7ตัวเลยเหรอ ชื่อ Campus Power 3D Card ใช่ไหมครับ เพิ่งมาใหม่เลยใช่ไหม
ใช่
มาใหม่เลยมีฮีโร่แล้วก็มีตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ แต่เราต้องมาดูกันวันนี้นับหนึ่ง
2 3 4 5 6
โอ้มีหกถุงนะครับ มีสีอะไรบ้างยกให้เพื่อนดู อันที่หนึ่งคือ
สีส้ม
สีส้ม อันที่สอง
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน เราต้องมาลุ้นกันนะครับ อันนี้สีอะไร
สีดำ
สีดำนะครับ
สีม่วง
สีม่วง อันนี้สีอะไร
สีแดง
สีแดงออกส้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสีแดงเลือดหมูใช่ไหม อันไหนหายากที่สุดยกให้เพื่อนๆดู2อันครับ2ถุงนี้ยกขึ้นมา2ถุงเลย เราคิดว่าเป็นตัวอะไรนะ ที่เราไปตามล่ากันมา
theflash
โอ้มันน่าจะเป็น theflash เพราะว่ามันหายากมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่
โอเค ในถุงก็จะมีขนมแล้วก็มีใบการ์ดอยู่นะครับ แต่ว่าเนี่ยครับ มันก็จะมีทั้งหมด6ตัว ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าใน6ตัวเนี้ยจะมีอะไรบ้าง คนอยากแกะอันไหนก่อนครับ
อันนี้ค่ะ
อันนั้นก่อนนะครับ อันนี้เป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวให้น้ำพลแกะออกจากถุงก่อน โอเค หุ้ยแกะมาแล้วครับ แกะมาแล้วครับก็จะมีถุงข้างในนะครับ โอเคครับเอาออกมาแล้วครับ ก็ได้1ซองละน้ำพลซองต่อไปน้ำพลจะแกะซองไหนครับ เอาแล้วเอาแกะอันนี้ออกส้มๆหน่อยนะครับ แดงส้มๆ อันนี้หายากไหมที่เราไปตามล่ากันอะ
หายาก
หายากมากเลยใช่ไหมครับ
แต่มันก็จะออกส้มๆแดง
ออกแดงๆส้มๆนะครับ
เนี่ย
แกะได้ไหม
ตอนนี้หนูว่ามันคือตัวอะไรอ่ะ
อ๋อยังไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะครับ ตอนนี้เราก็จะใส่ซองไว้แบบนี้ก่อนนะครับ
ไปซื้อ ที่โรงพยาบาลนะคะ
เอาไปซื้อมาจากที่โรงพยาบาลด้วยใช่ไหม โอเคความมาก่อนมาดึงมาวางตรงนี้ มาวางตรงนี้ครับ โอเค วางตรงนี้แล้วนะครับ
เบกา
โอ้ตอนนี้เป็น power 3D card นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่า power 3D card คืออะไร โอเค ตอนนี้เราแกะออกมาทั้งหมดครบ6สีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวลองไล่เพื่อนๆดูซิว่ามีสีอะไรบ้าง
สีดำ
สีดำ
สีแดง อันนี้สีแดงออกส้มๆกับแดงหน่อยนะคะสีส้มสีม่วงสีน้ำเงิน
โอ้มีทั้งหมด6สีใช่ไหม
ใช่
พอจะดึงมาให้เพื่อนๆดู เอาสีไหนก่อน สีอะไรนะ สีน้ำเงินลองเปิดให้เพื่อนๆดูซิว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของอะไร เฮ้ย นี่มันสัญลักษณ์ของ
supperman
supperman เหรอ โอเค สีม่วง เอาสีม่วงหยิบขึ้นมาเป็นใครเนี่ย คิดว่าจะเป็นใครเนี่ย กลับหัวหน่อย นี่ jocker จริงๆด้วย เฮ้ยนี่มันคือ jocker ที่พลพูดเลยใช่ไหมครับเนี่ยเอ้ยไปตัวต่อไป สีส้มสีส้มเป็นใครอ่ะ
ต้น
กลับหัวลูกมันกลับหัว กลับหัวกลับด้านนะเอากลับด้านหน่อยโอเคโอ้นี่มัน aquaman นี่นา เฮ้ย สามตัวละสีแดงออกส้มๆนะครับอันนี้จะเป็นใครกลับหัวลูก นี่มันสัญลักษณ์ของ wanderwuman นี่นา ใช่ไหม
ใช่
ใช่ อันนี้หรือเปล่าที่หายากๆอ่ะ นี่มันคือ
theflash
theflash
ที่หายากหน่อย
โอ้ที่หายากหน่อยนะครับ เราก็จะหาเจอก็ต้อง 2-3 ที่เลยนะครับเนี่ยสุดท้ายแล้วสีดำเป็น
batman
โอ้กลับด้านหน่อยกลับหัวโอ้ batman โหมีทั้งหมด6ใบเลยใช่ไหมเนี่ย แล้วเดี๋ยวนภพลจะแกะให้ดูครับว่าหน้าตาของใบการ์ด 3D จะเป็นยังไงโอ้นภพลจะแกะ theflash ก่อนเลยเหรอ ทำไมถึงแกะ theflash ก่อนครับ
ก็เลยชอบอ่ะ
ชอบ theflash แล้วก็ theflash หายากด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหกว่าจะหาเจอไปต้องกี่ที่ก็ไม่รู้ เข้าไปในซอยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ตัว 3D นะครับก็จะมีทั้งหมด4ใบในนั้นนะครับ4ใบประกอบไปด้วยอะไรไหนเอาน้องพลเอา theflash มาวางให้เพื่อนดูหน่อย มีทั้งหมด4ใบนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าพอประกอบออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนี่คือ theflash นะครับ theflash เขาก็จะมีทั้งหมด4ใบแบบนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
ทั้งหมดก็มี6คนนะครับนี่ก็มี aquaman โอ้โหอยู่ในน้ำเลยใช่ไหม wanderwuman นะครับมี batman theflash ที่หายากมากนะครับแล้วก็ มีอะไรเนี่ย
jocker
jocker สุดท้ายก็จะเป็น
supperman
supperman เดี๋ยวเราจะต่อตามคำแนะนำนะครับในนี้ก็จะมีคำแนะนำในการต่อภาพเป็น 3D นะครับ แล้วก็ถ้าต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอามาให้เพื่อนๆดูโอเคไหม
แดง
และนี่คือ power3dcard ของนภพลนะครับดึงดึง ดึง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 ดึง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 อย่าลืม
กดติดตามกด subscribe กดไลค์นะ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
ให้
ทุกคนด้วยนะคะ
น้องพลด้วยนะคะ อยู่ไหนขอดูหน้าตา supperman หน่อย supperman กับพลใครหล่อกัน
supperman
supperman หล่อกว่านะครับโอ้
วันนี้เรามาตามหาอะไรกันนะครับ
theflash
มันหายากใช่ไหมลูก
ใช่
ป๊ารู้สึกว่าอันนี้มันเป็น wanderwuman